โอ้โห
ไป
หัวใจสั่นบอกเลย
วันนี้คุณเหลียงมีอะไรจะมา present ให้กับลูกค้าทุกท่านครับ
เหลียงเปลี่ยนช่องใหม่นะฮะเป็นชื่ออาเหลียงพาทัวร์ครับ
โอ้ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
โอ้เราจะมารีวิวรถrevoตัวใหม่คุณเหลียง
ครับ ครับ นี่คุณเห็นกระจังหน้าใหม่หรือเปล่า
อ่า เห็นแล้วครับ
นี่คือ Revo 2024 Euro 5 นะ
อืม
Euro 5กระจังหน้าใหม่ทั้งชิ้นนะแบบมาเป็นแบบรังผึ้งสปอร์ตเห็นไหมกันชนหน้าใหม่ทันสมัยมากขึ้นเห็นไหม
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ไหม
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีคำว่า Hilux นะอันนี้ก็แปะมาด้วย
มันเป็นสกรีนมาเลยมันเป็นปั๊มมาเลยผมว่าเท่นะ
ก็เท่ดีนะคุณเหลียงแต่ว่าตัวที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นตัว2.4
ทันสมัยดีนะ
NT นะ
เป็นตัวเริ่มต้น
เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Z Edition
Smart Cab ตัวเตี้ย 4x2 เกียร์ธรรมดาเริ่มต้น
อืม
669,000 บาท
อืม
แต่ตัวนี้เป็นสีขาวราคาเหลือ 662,000 บาท
อ่าครับ
นะครับเพราะสีขาวถูกกว่า 7,000 ผมชอบกระจังหน้ากับกันชนหน้าตัวนี้มากมันสวยลงตัว
อืม ตัวมิด
ครับ
กระจังหน้าเป็นสีดำเงา
มันเฉพาะชิ้นนี้นี่ชิ้นนี้
อ่า
ชิ้นนี้ ตัวยูคว่ำนี่ชิ้นนี้
ชิ้นนี้นั่นแหละ ใช่แล้วครับ
ถ้าเป็นเกรด mid ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นสีดำเงา
ใช่
นะครับถ้าเป็นเกรด entry จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ใช่ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรก็จะเป็นสีนั้น
ถูกต้องครับนะก็จริงๆผมว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถมันก็สวยดีนะผมมีตัวเก่าให้ดูด้วยนะ
นะครับ อ่ะเดี๋ยว
เนี่ยตัวเก่าอยู่ด้านหลังกันชนหน้าตัวเก่าเนี่ยมันจะมีลิ้นเหมือนลิ้นอยู่ข้างล่างเห็นไหม
อ่า อ่าใช่มันแล้วแต่ความชอบของคนน่ะแหละ
แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าตัวใหม่เนี่ยตัวกันชนหน้ามันดูทันสมัยขึ้นมีลูกค้าถามมา ว่าตัวใหม่เนี่ยได้ไฟหน้าไฟท้าย LED ทุกเกรดรุ่นไหม
อืม
ในตัวเตี้ย
นี่ครับเรากำลังจะพาไปดูครับ
ถ้าเป็นเกรด entry ไฟหน้าไฟท้ายเป็น
ฮาโลเจน
ฮาโลเจนเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีครับ
เหมือนเดิมเนาะ
ล้อแม็ก16เหมือนเดิมแหละ
ลายเหมือนเดิม
ลายเหมือนเดิมโป่งใหญ่เหมือนเดิมแหละตัวนี้โป่งตัวนี้มันใหญ่มากขนาดที่ว่าใส่ล้อแม็กใหญ่ๆหน้า
อืม
10.5 นิ้ว 9.5 นิ้วไม่ล้น นะมีลูกค้าบางคน
อืม
11.5 ก็มา
จริงเหรอ
ใส่หน้าใหญ่มากแต่งสวยแค่ลงล้อคือเท่เลย
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่ามันไม่เกินซุ้มล้อมันดูสวย
นะ ใช่ก็คู่หน้าเนี่ยเอาสัก 10.5 หรือว่า 9.5 แล้วกันแต่ว่าคู่หลังเนี่ยมันไปถึง
อืม
10.5 หรือว่า 11.5 ก็มี
อืม
นะครับลงได้เลย
มันไม่ล้นมาแน่นอน
ไม่ติดซุ้มด้วย
อ่า
นะไม่ล้นด้วยแต่ว่าที่จะมา present คือกระจกมองข้างนะครับ
กระจกมองข้าง
กระจกมองข้าง ยังเหมือนเดิม
สีดำ
ในเกรด Entry <laughs> คือมันเป็นดำด้านเหมือนเดิมแหละในเกรด Entry แต่ที่ผมจะ present คือในเกรด Mid
มันเป็นดำเงาแล้วใช่ครับแล้วก็มาดูมือจับ
เป็นดำเงาสวยๆเลยนะ
มือจับก็ยังเป็นดำด้านอยู่นะแต่ถ้าเป็นเกรดมิดก็เป็นดำเงา
ประมาณนั้นรู้สึกว่ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมแต่ยังพับด้วยมืออยู่
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ เอาจริงๆแล้วก็อยากจะให้มันเป็น LED ตั้งแต่เกรด NT นะแต่ตอนนี้มันยังไม่เป็นไง อืม
เขาบอกว่ามีราคาเฉพาะคู่หน้าเนี่ยก็ 30,000
อืม
คู่หลังอีกเห็นเขาบอกว่าหมื่นเป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่นนะแต่ข้อดีของไฟท้ายฮาโลเจนเนี่ย
อืม
สมมุติถ้าลูกค้าไม่ได้ต่อประกันชั้นหนึ่งแล้วกัน
อ่า
ชนมาแตกเนี่ยเปลี่ยนคู่หนึ่ง
ไม่เท่าไหร่ไม่หลักพันหลักพันใช่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนั่นแหละคุณเหลียงเนาะ
น่าจะ 1,000 กว่าบาทเนอะ ข้อดีก็สวยไงถ้าเป็น LED ใช่ไหมช่วงล่างเป็นแหนบ
ช่วงล่าง
5แผ่นเหมือนเดิมนะจริงๆเอาตามกฎหมายนะ
อืม อืม
1 ตัน
อืม
นะครับแต่ลูกค้าเอาไปเนี่ยก็บรรทุกกันตันครึ่ง2 ตันกันหมดเลย
ตันอยู่แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนช่วงล่างอะไรเลย
ใช่จริงๆถ้าตันครึ่งเนี่ยเดิมๆก็ยังบรรทุกไหวนะแต่ถ้า2
อืม
ตันอยากจะให้เสริมแหนบหน่อย
แต่ตัวเตี้ยนะคะจะบอกนิดนึงว่าเขาจะไม่มีกันชนท้ายนะ
นะครับ ครับ
ทุกทุกเกรดรุ่นเลย
ตัว Smart Cab ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
Smart Cab เนี่ยไม่มีกันชนท้ายมาให้ถ้าเป็นตัวเตี้ย
อืมแล้วตัวสี่ประตู
4 ประตูเนี่ยรู้สึกเกรด mid นะมันจะมีเสริมตูดสวยๆมาให้
มิด มันเหมือนเป็นสเกิร์ตมากกว่าปะ
เป็นชุดแต่งแปะตูดเข้าไปสวยๆอ่ะ
อืมอืม
คือ Revo เนี่ยเป็นหน้าต่างไฟฟ้าเนี่ยตั้งแต่ช่วงยาวกระสือตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้วนะ
อืม ใช่ครับ
ตั้งแต่ Revo ตัว 2020 ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับแล้วก็เป็นกุญแจรีโมทเนี่ยกุญแจรีโมทอย่างนี้เดี๋ยวเอาให้ดู นี่กุญแจรีโมทอย่างนี้ jackknife key แบบนี้มาในทุกเกรดรุ่นนะครับ Revo เนี่ยคุ้มค่ามากตั้งแต่ตัวกระสือนะได้กุญแจรีโมทอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มี immobilizer ด้วยนะ
อืมใช่
มี immobilizer ให้ด้วยนะกันการโจรกรรมฝังชิป งัดสายไฟใต้คอพวงมาลัยมาต่อตรงสตาร์ทไม่ติดนะครับขโมยยาก
โอ้สังเกตตรงแผงประตูปกติแล้วรุ่นที่ผ่านมามันจะไม่มีตัวสติกเกอร์อย่างนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์อันนี้อันนี้คือเป็นสินค้าใหม่ของโตโยต้าเลย
อ่ะ ครับ จริงๆก็ ทุกยี่ห้อแหละต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนเนื่องจากกฎหมายของรัฐบาลเรื่องของ
อืม
Euro 5
อืม
นะครับแต่ว่าโตโยต้าเลือกใช้วิธีนี้
อืม
นะครับมันมีที่มานะคุณโอ
ยังไง
คือจริงๆเนี่ย Euro 5เนี่ยมันมีเริ่มในเครื่องดีเซลของยี่ห้ออื่นมาก่อนแต่ไม่ระบุยี่ห้อแล้วกันนะ
อืม อืม
พอเขาทำออกมาเสร็จปุ๊บเขามีปัญหาเรื่องหนึ่งคือ ตัวกรองไอเสียมันตันครับปกติเราจะเป็นเจ้าแรกในการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ในเมืองไทย
อืม
แต่รอบนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าแรกเสียดายมากเลยแต่เราเป็นเจ้าแรกที่แก้ไขปัญหาตรงนี้ครับเรื่องของตัวกรองไอเสียตันนะฮะพอดีโตโยต้าเราเห็นว่าของยี่ห้ออื่นเขาเอาเข้ามาแล้ว
อืม อืม
ตัวกรองไอเสียมันตัน
อืม
แล้วเขารวมตัวกันไปฟ้องสคบนะ
อืม
ตั้งหลายโอ้โหเป็นสิบคันน่ะว่ากรองไอเสียมันตันแล้วมันมีวิธีแก้ไงรถมันวิ่งไม่ออกรถไม่วิ่งก็มีโตโยต้าก็เลยทำตัวนี้ออกมา
นี่ครับมันก็คือตัวนี้ครับเขาเรียกสั้นๆว่า DPF
เป็นระบบ DPF นะครับ
ใช่ครับเป็
มันทำงานยังไงครับคุณโอครับ
นวิธีการทำงานของมันนะคุณเหลียงเวลาเราขับรถไปเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือกรองไอเสียถูกไหม
ครับ
เวลาเราขับรถไประยะทางไกลเนี่ย
ครับ
คือเราไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรเลยนะมันจะกรองให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราขับระยะสั้นๆอ่ะ
ครับ
มันต้องเป็นแบบแมนนวล ก็คือมันขับสั้นๆเหมือนเราไปเซเว่นไปแวะปั๊มไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีขึ้นบอกหน้าจอเป็นสัญลักษณ์แบบนี้
ครับ
อ่า เนาะวิธีการก็คือกดปุ่มเนี้ยหนึ่งครั้ง ทิ้งไว้ประมาณ15 นาที
ต้องจอดรถใส่เกียร์ว่างด้วย
ใช่แล้วก็เครื่องมันจะดังหน่อยนะเพื่อกรองไอเสียออกไป
รอบมันจะตีสูงขึ้น
อืมไม่ต้องตกใจแต่โอสงสัยว่าทำไมมันใช้เวลานานจังเลยคุณเหลียงรู้ปะ
คือไอตัว DPF ตัวใหม่เนี่ยมันเป็นตัวกรองไอเสียแบบละเอียด
อืม อ
นะครับ
ืม
มันจะละเอียดมากแบบ
อืม
มันทำให้กักฝุ่นเอาไว้เยอะกักเขม่าเอาไว้เยอะ
อืมอ๋อ
เหตุผลเนี้ย มันถึงเกิดกับเฉพาะคนที่ขับรถทางใกล้ๆขับใช้รถน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ค่อยได้มีความร้อนหรือว่าแรงอัดผ่านตัวกรองไง
อืม อืม
แต่คนที่ขับทางไกลขับไกลๆใช้รถเยอะๆพวกนี้มันจะมีทั้งอุณหภูมิทั้งเรื่องแรงอัดอากาศ
อ๋อมันก็
ดันออกมาใช้งานตลอด
จะเป็นออโต้
มันก็จะแบบล้างออโต้ของมันเอง
ระดับของมันนะคุณเหลียมปกติแล้วมันมี1
ครับ
ถึง 11นะ
ครับ
เวลาเราดูเนี่ยเราสามารถกดได้ที่ม่านวัดเรือนไมล์เนี่ยคุณเหลียมเห็นไหมว่าเราสามารถกดดูได้มีโชว์เลยมันจะเป็น1 ถึง 11เลยนะระยะของมันอะ
ตอนนี้หนึ่ง
ความเข้มข้น
ตอนนี้หนึ่งก็คือยังน้อยอยู่
ยังอ่อนใช่ยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่
เดี๋ยวขอกดดูหน่อยมันมีอะไรบ้างในนี้
มันก็ปกติ Type A Type B
ODO สะสมใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มี trip A กดค้างไป reset trip B กดค้างไป reset แล้วก็เป็น DPF เลย
ใช่
อ๋อแต่ก็ดีนะมีระดับบอก
ใช่ มันต้องบอกอยู่แล้วไม่งั้นลูกค้าบางท่านไม่รู้ไงมันจะมีพอถ้ามีสัญลักษณ์ขึ้นเงี้ยเราก็จะได้รู้ไงว่ามันมีความเข้มข้นเท่าไหร่แล้ว
อ๋อก็สรุปสั้นๆ
อืม
นะครับขับอย่างเดียว
อ่า
ถ้าไม่มีสัญลักษณ์โชว์
ไม่ต้องไปสนใจอืม
ไม่ต้องสนใจแต่ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์รูปตดโชว์
อืม
นะครับสัญลักษณ์อย่างนี้โชว์บนหน้าปัด ค่อยจอดรถเข้าเกียร์ว่างแล้วก็กดปุ่ม DPF ตัวนี้นะครับจริงๆปุ่มนี้มีชื่อนะเขาเรียกปุ่ม Regen
อ่า
นะครับก็คือเป็นปุ่มเผา เป็นปุ่มเผาเขม่าตัวกรอง
เผาเขม่า
การทำงานของมันก็เป็นเรื่องของการฉีดน้ำมัน
อืม
เข้าไปเผานั่นเองแต่เป็นระบบของเขาช่างมันไม่เป็นไร
หน้าจอวิทยุใหม่คุณเหลียง
สวยคือเครื่องเสียงใหม่เนี่ยจะแบ่งหน้าจอเป็น3ส่วนด้วยกันก็คือจะมีส่วนด้านบน
อืม
เนี่ยจะเป็นเรื่องของการฟังเพลงจากแหล่งไหนนะ FM กับบลูทูธ
บลูทูธ
นะครับ ครึ่งล่างจะแบ่งเป็นซ้ายและขวา
แล้วก็ อืม
ฝั่งซ้ายนะครับก็จะแบ่งเป็นทางลัดต่างๆหน้าจอตัวนี้สามารถปิดออฟได้ด้วยนะ
แต่ถ้า เราจะเปิดเราก็แตะ
Sleep Mode แตะตัวไหนก็ได้ทีนึง นะครับมีปุ่มปิดด้วยนะนี่แล้วก็มี
วอลเปเปอร์
wallpaper สวยๆนะครับ ด้านขวานะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้โทรศัพท์เชื่อมต่อกับเครื่องเสียงโทรออกผ่านเครื่องเสียงรถยนต์ก็ได้
ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะว่าเอ้ยผมออกรถไปแล้วทำไมมันไม่มี ปกติแล้วมันจะมีแค่สองอันนี้
ปกติจะมีแค่2ตัวนี้
ใช่แต่พอเราเสียบไปปุ๊บเหมือนมันจะจำอะว่าเราเสียบ Android Auto เข้าไปมันเลยขึ้นโชว์
ถ้าเคยใช้งานมาแล้ว ถ้าเคยเสียบ
อ่า
Android Auto แล้วจะมีเมนู Android Auto โผล่ขึ้นมาโชว์ตรงนี้ให้ด้วยเสียงดีจริงเมื่อกี้ลองแล้ว
ใช่ อืมเสียงเบสเสียงอะไรเงี้ย
คือเสียงเบสมันแน่นมาก
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าผมว้าวเลยนะ เมื่อกี้มาลองเล่นดูน้ำตาแทบไหล คือเราออกรถไปอ่ะ เราไม่ต้องไปนั่งแต่งเครื่องเสียงแล้วอ่ะ เสียงเบสมันแน่นจริง ลองเปิด test ดูปะล่ะ
แต่เราจะโดนลิขสิทธิ์เพลงนะ
เอานิดเดียวพอ เอาตึบเดียวพอตึบเดียวก็รู้เรื่อง
เออ เออ
อ่ะเดี๋ยวผมแนะนำการเชื่อมต่อบลูทูธให้เลยนะ เราก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จไปที่บลูทูธ นะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ แล้วค้นหา นะครับ มันจะเจอโทรศัพท์ผมก็กดเลือก แล้วก็จับคู่ นี่กดจับคู่ ตกลง จับคู่
จริงๆโอจะบอกว่า Android เนี่ยง่ายนะ
ง่ายเนอะ
ถ้าเป็น iPhone อย่างเงี้ยยากนิดนึงมันจะใช้เวลานานนิดนึง
เสร็จแล้ว อนุญาตอ่ะ อนุญาตรายชื่อเข้าไป นะครับ อ่ะ มาลอง test เสียงกันดีกว่า
บลูทูธ
บลูทูธ โอ้โห
เห็นปะ
หัวใจสั่น บอกเลยถ้าเป็นเครื่องเสียงเดิมอ่ะ ที่เคยเล่นกันอ่ะ หัวใจไม่สั่น
อืมอันนี้มันเติบจริง
แต่พอเป็นเครื่องเสียงใหม่นี่หัวใจสั่นเลยนะ เอาจริงๆมันตึ๊บจริง
เออแต่มันตึบจริงขนาดเราเปิดประตูไว้หมดแล้วนะเพราะปกติแล้วก่อนหน้านี้เวลาเราถ่ายคลิปว่าเปิดประตูไว้หมดอ่ะมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเราต้องปิดเข้ามา
ถ้าพูดคำว่าคาปาไปอ่ะ ถ้าคนที่เล่นเครื่องเสียงจะรู้จักนะ มันก็เหมือนกับ power amp ตัวย่อมๆตัวหนึ่ง
อืม
นะครับ ที่เป็นตัวกำลัง เขาเรียกว่าเป็นตัวเพิ่มกำลังอัดให้กับเสียงไปที่ลำโพง
เหมือนแอมอะมันเหมือนแอม
เหมือนแอมใช่ เหมือนแอมขยายนะ อันนี้เรื่องเครื่องเสียงผ่านไป
Android Auto
ลอง Android Auto สิ
อันนี้ง่ายมากเลยนะ คือมันเชื่อมต่อง่ายขึ้นอ่ะแค่เสียบ
เสียบตัวนี้
แต่แนะนำนะให้เป็นสายแท้นะ
สายแท้มันจะเสถียรกว่า นะครับ เสียบแล้ววางเลย Android Auto ยังเป็นเสียบสายเหมือนเดิมนะ ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะ
เนี่ย ใช้งานง่ายมาก
โอ้มันเชื่อมต่อไวนะ
ใช่ มันไม่เหมือนรุ่นก่อน
เดี๋ยวเปิดแผนที่นำทางก่อน เปิดตำแหน่ง GPS ถึงจะสามารถใช้แผนที่ได้
คุณเหลียงอยู่เวียดนามเหรอ
แป๊บนึงสิ ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองนี่ก่อน
เซ็นทรัลปะ เนี่ยไหนปะคุณเหลียงไปเซ็นทรัลบ่อยมากต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวลองหาเส้นทางก่อน นี่ <laughs> อันนี้บ้านหลังที่2ชั้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> เทสให้ลูกค้าดูก่อน เวลาใช้แผนที่นำทางเนี่ย เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ เราขับรถอยู่ก็ใช้งานได้ เพราะว่าจอตัวนี้ขณะขับรถมันจอไม่ตัดนะ
อ่ะลองกดเพิ่ม
ไมโครโฟน เซ็นทรัลพระราม2 ขับรถอยู่นะ ไม่มีเสียงคนพูดเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรแค่สั่งงานได้ก็พอแล้วแล้วก็กดนำทางไปเลย นี่เป็นไงเป็นไง
มันแบ่งหน้าจอได้เนี่ย
แบ่งหน้าจอได้ใช่จะฟังเพลงก็ได้อันนี้ผมโหลดSpotify
นี่นี่เนี่ย
ไว้
อ่า
เวลาเสียบสายปุ๊บมันจะมี Spotify โผล่เข้ามาเลยฟังเพลงได้
สงกรานต์
อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผมจะ test ตัวนี้ให้ดูโทรออกด้วยเสียง ขับรถอยู่นะ
อ่า
เข้าไปที่รายชื่อติดต่อนะครับ ขับรถอยู่นะ
อ่า
เนี่ยจะมีโทรออกด้วยเสียง
จะโทรหาใครดี
พี่เพน S1
เอ้ยเสถียรอยู่นะ
กำลังโทรหาพี่เพน S1
เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานเครื่องเสียงใหม่นะครับจริงๆหลักๆก็คือเรื่องของคาปามากกว่าเสียงมันดีขึ้นเยอะเบสแน่นมากอันนี้ขอบอก confirm
อืม แต่โอจะบอกว่ามันมีปุ่มเพิ่มขึ้นมา
ปุ่มอะไรอีกอะ
ปกติตัว Entry ไม่มีนะ
อ๋อทำไมผมลืมเนี่ยลืมบอกเลย
อ๋อ
ตอนนี้ Revo Z Edition Smart Cab และ 4 ประตูเนี่ยมี VSC
TRC
TRC HAC มาให้แล้วนะ
อืมปิดปุ่มปิด
เป็นปุ่มเปิดปิด
VSC คือ
ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง
อ่า
นะครับ
อันเนี้ยเวลา
เดี๋ยวดิ TRC
อ๋อ TRC คืออะไรคุณเหลียง
TRC ป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวถนนลื่น
ปุ่มนี้จะ
เดี๋ยวมีอีกอันนึง
และ SAC คืออะไร
HAC ออกตัวบนทางลาดชัน
อืม
ลูกค้าเนี่ยแล้วก็ FC ในช่องเนี่ยขอกันมาเยอะเมื่อไหร่จะติดให้ทีในตัวเตี้ย
อืม ติดให้ทุกรุ่นแล้วนะตอนนี้
ติดมาแล้วนะ Entry Mid นะครับตัวเตี้ย Smart Cab และ 4 ประตูมีให้หมดเลยนะ
อืมปกติ
ระบบความปลอดภัยช่วงล่าง
ปกติไม่มีมานะอย่างเงี้ยปุ่ม
ต้องเป็น Euro 5นะตัวใหม่นะสุด 2024 นะ
อืม ใช่แล้วตัวนี้นี่ใช้งานตอนไหนคุณเหลียง
ถ้าเป็นปุ่มเปิดปิดตัวนี้เนี่ยใช้แค่ตอน รถติดลม
อืม
นะครับรถติดลมหรือว่าลูกค้าต้องการออกตัวล้อฟรีในรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับเพราะว่าถ้าระบบตัวนี้มันเปิดอยู่ซึ่งมันจะเปิดตลอดเวลาด้วยนะ
อ่า
ไม่สามารถออกตัวล้อฟรีได้
อืมใช่
แล้วถ้ารถติดลมถ้าไม่ปิดมันเนี่ย
มันก็ตะกุยขึ้นไม่ได้
ล้อไม่ตะกุยให้ปุ่มตัวนี้จึงทำมาเพื่อใช้ในการปิดระบบ
ใช่ครับ
นะครับเนื่องจากว่าระบบมันดีอ่ะคุณจะปิดทำไมจริงไหม
จริง
เขาออกแบบมาให้มันเปิดตลอดเวลาตั้งแต่สตาร์ทเครื่องทุกครั้งครับนะครับปุ่มนี้ก็เลยมีหน้าที่ในการปิดเฉยๆโดยการกดค้าง5วินาทีนะครับ 1 2 3 4 5 มันถึงจะโชว์2ตัว
กดทีเดียวก็ขึ้นแล้วเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ
ถ้ากดทีเดียวจะโชว์แค่ TRC off
อ่า
ถ้ากด5วิจะโชว์ VSC off ด้านซ้ายด้วย
อ๋อก็คือปิดสองระบบเลย
ต้องกดค้าง5วินะเพราะปิดระบบเดียวเนี่ยไม่ช่วยนะครับ
อ๋อ อ๋ออ่ะแล้วถ้าจะเปิดระบบอ่ะ
กด1ที
หายโอเค
หายหรือสตาร์ทครั้งต่อไป
ก็กลับมาทำงานอัตโนมัติ
ถูกต้องครับเนี่ยนี่คือตัวใหม่มันให้แบบนี้มาเลยนะ
ถือว่าดี
โอ้ดีมากสิ
ขอโปรโมชั่นได้ไหม
โปรโมชั่นมาดูข้างล่างดีกว่าจะพาไปดูเรื่องของหัวฉีดใหม่ด้วยไป นอกจากมีการปรับโฉมแล้วนะครับ
อืม
มีการเพิ่มฟังก์ชันที่น่าสนใจแล้วนะ เครื่องเสียงใหม่ก็มาแล้วนะ
ใช่ครับ
เครื่องยนต์ก็มีการปรับปรุงนะครับ
เปลี่ยนหัวฉีดใหม่คุณเหลียงเป็นแบบ IR คุณเหลียงรู้ไหมว่าหัวฉีด IR มันเป็นแบบไหน
หัวฉีด IR ต่างจากหัวฉีดทั่วๆไปนะครับที่ใช้อยู่ในเมืองไทยนะ
อืม อืม
คือจะเรียกว่าเป็นหัวฉีดของรถยุโรปก็ว่าได้ที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับหัวฉีด IR จะมีเซ็นเซอร์แยกแต่ละหัวฉีด
นี่ถือว่ารู้จริงอ่า
พอเซ็นเซอร์แยกแต่ละหัวฉีดเนี่ยมันทำให้การทำงานแม่นยำมากขึ้น
ใช่ครับ
ฉีดน้ำมันเป็นละอองฝอยมากขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับซึ่งรถดีเซลในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวแล้วคุมทั้งหมด4หัวฉีด นะครับอย่างถ้าเป็นรถ4สูบก็คือ4หัวฉีดถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เซ็นเซอร์ตัวเดียวเนี่ยควบคุม4หัวฉีดเลยมันแม่นยำไม่เท่ากับ Revo ตัวใหม่เราครับ
ใช่ครับ
4หัวฉีดควบคุมด้วย4เซ็นเซอร์ครับเห็นไหมนี่คือ IR ครับ
ถือว่า ตรวจจับได้ดีขึ้นเลยอ่ะ
แล้วหัวฉีดตัวนี้ราคาแพงกว่า
อืม
หัวฉีดทั่วๆไปด้วยนะ โตโยต้าให้ของแพงมานะ จะบอกว่ามีตั้งแต่ตัวที่แล้วถูกต้องครับ
อืม
แต่เรามาโปรโมทชัดๆมีรูปภาพด้วยนะ ในโบชัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับในรุ่นนี้นะ Euro 5 2024 มีรูปภาพให้ดูด้วยเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยนี่รูปภาพนี่
ใช่ครับ แบบนี้ครับ
คือในโบชัวรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะลงแค่ข้อความเล็กๆมองไม่เห็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแรกๆเนี่ยโตโยต้าแอบใส่มาก่อนในรุ่นประมาณต้นปี 2020 แหละใส่มาก่อนนะแต่ไม่ลงในโบชัว
ทดลองทดลอง
เพราะเราไม่เห็นในโบชัวเลยนะเรามาเห็นในโบชัวเนี่ยท้ายๆแล้วอะ
อืม ใช่ครับ
ท้ายๆโฉมนะครับแล้วก็มาเห็นรูปภาพจริงๆเลยนะใน 2024 Revo Euro 5 นี่แหละมีรูปภาพให้ด้วย
อืม
นะครับ
ประมาณนี้
ก็ขอโปรโมทหน่อยว่าเป็นหัวฉีด iArt ใหม่
อืม
นะครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์Euro 5แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าปั๊มน้ำมันทุกปั๊มนะที่เป็นดีเซลเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเปลี่ยนน้ำมันเป็นแบบรองรับEuro 5ทั้งหมดแล้วนะ
โอ้ยดีอ่ะ
อืม
ก็แปลว่าลูกค้าที่ซื้อเครื่องยนต์Euro 5เนี่ยก็จะรองรับน้ำมันได้มากขึ้นด้วยแต่เห็นเขาบอกว่าน้ำมันEuro
อืม ใช่ครับ
5มันแพงกว่าน้ำมันEuro 4เนี่ย
เอ้ยกลัวอะไรคุณเหลียงคนไทยคือคนรวยนะ
ไอ้จ้ะ
เอ้ย
อ้าว
เรา
เข้าโปรโมชั่นดีกว่า
ประเทศคนรวย
โปรโมชั่นดีกว่า
โปรโมชั่นตอนนี้คือมันเป็นตัวใหม่ออกมาเนี่ยลูกค้าก็อาจจะคิดว่า เฮ้ยของใหม่อะเนาะมันอาจจะไม่มีอะไรหวือหวา
อาจจะไม่แรง
อ่า
อาจจะไม่เท่าไหร่
ไหนคุณเหลียงบอกซิว่ามีอะไรหวือหวาสำหรับเรา
เรื่องที่ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยถูกใจนะครับเรื่องของราคาปรับขึ้นไปเป็น
อ่า อืม
669,000 บาทในรุ่นเริ่มต้นเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ย
ก็ขึ้นมา 20,000
ใช่ก็คือ Smart Cab คันนี้แหละ
อืม
ปกติ Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดารุ่นเก่าเนี่ยมัน 639,000 ตัว Euro 5เนี่ยมันขึ้นมาเป็น 669,000 นะครับมันก็ขึ้นต้องขึ้นอ่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนตัว catalytic ตัวกรองไอเสียตัวใหม่เฉพาะตัวกรองตัวนี้ตัวใหม่ DPF เนี่ยลูกละ 25,000 นะ
เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เปลี่ยนหน้าใหม่เปลี่ยนวิทยุใหม่ดีขึ้นอ่ะ
เพิ่มฟังก์ชันให้ด้วย
ใช่
นะก็ถือว่าคุ้มนะ
20,000คุ้มอยู่
แต่โปรโมชั่น ไม่ได้ด้อยกว่าตัวเก่านะ
เป็นยังไงครับ
ดาวเริ่มต้น 0% ยังอยู่นะ
อืม
ดาวเริ่มต้น 0% ยังอยู่นะครับลูกค้า2กลุ่มครับมีกลุ่มไหนบ้างครับ
อย่างแรกนะครับกลุ่มที่มีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผ่อนมาแล้วเกิน2ปีนะครับแล้วก็รถก็ยังอยู่นะครับ
ครับ ครับ
อันเนี้ยฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำ
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็อย่างที่2นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมีรถมาก่อนเป็นรถคันแรกแต่เป็นพนักงานบริษัทที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีมีสลิปเงินเดือนนะครับ
ครับ อายุงาน2ปีขึ้นไป
2ปีขึ้นไปครับ
นะครับ
อันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้
ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำนะ
ได้ยังได้เหมือนเดิม
ใช่ไหม แล้วก็ถ้าลูกค้าบอกว่ามีเงินดาวเยอะอยากได้ดอกถูกๆดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับเริ่มต้น
สำหรับแคป
สำหรับแคปตัวเตี้ย Smart Cab คันนี้ครับ
ดอกเบี้ยศูนย์ไปเลยครับ
ดอกเบี้ย 0% ไปเลย
ใช่ครับโอ้โหอย่าพูดถึงเยอะนะ
จริงเอาจริงๆนะ รับรองว่าเราโฆษณาดอกเบี้ยศูนย์เจ้าแรก ของประเทศไทยเลยนะเพราะตามตารางเนี่ยมันลดได้แค่ถูกสุดนะ 0.29%
ใช่ครับ
นะครับแต่ทำไมมัน 0% ล่ะ
มันมีเงื่อนไขนิดหน่อย
เอาสั้นๆพออย่าบอกเขาเยอะ
เอาสั้นๆเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าโตโยต้า เข้าสู่บริการโตโยต้า แค่นี้พอ
ติดต่อเข้ามา
ติดต่อเข้ามา
นะลูกค้าที่มีรถยนต์โตโยต้าและเข้าสู่บริการเป็นประจำอยู่ตอนนี้นะครับติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้ว่า
เข้าสู่บริการโตโยต้า
ดอกเบี้ย 0% เลยทำยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกไม่ใช่ลูกค้าเก่าโตโยต้านะครับก็เริ่มต้นที่
ใช่ครับ
0.29 ได้นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มพนักงานบริษัทนะครับ
ก็เริ่มต้นที่ 0.29 ได้เหมือนกัน
จริงๆมันก็ลดลงกว่านี้ได้อีกแหละ
แต่มันก็
นะ
ลดได้แต่ยังไม่ถึงศูนย์นะครับ
นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับประมาณนี้
นะครับ ประมาณนี้โอขอฝากนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจนะครับอยากฝากนิดนึงว่าขอให้มาจัดไฟแนนซ์ที่เราที่แรกเนาะเซ็นกับเราที่แรก
ครับ ครับ
อันนี้มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รถใช้แน่นอน
คือถ้าเซ็นที่อื่นมาเราไม่ผ่านเนี่ยมันติดแท็กซิ่ง แล้วเอามาปั้นอีกรอบนึงปั้นยาก
มันยากด้วย
ขอเราปั้นเป็นครั้งแรกได้ไหมขอเราปั้นเป็นเจ้าแรกได้ไหมนะเดี๋ยวเอาให้จบเลยนะครับคือขอให้เซ็นที่เราที่แรกนะสองคือรายได้ขอเป็น2เท่าของค่างวดรถใหม่นะเอาเป็นรายได้ที่หักภาระแล้วนะครับ3ครับ
เดิน statement ย้อนหลัง6เดือนนะครับแล้วก็
เอาให้สอดคล้องกับรายได้
ใช่มีเงินเข้าออกในบัญชีทุกเดือนเนาะ
นะครับข้อ4ครับเรื่องไฟแนนซ์ข้อ4
อย่าติดบูโรหรือติดแบ็คลิสต์นะครับแต่ถ้าใครติดบูโรหรือแบ็คลิสต์เนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามเราได้
มีทางออกนะ
เรามีทางออกให้
ลูกค้าที่ติดบูโรแบ็คลิสเนี่ยอาจจะดาว 0% ไม่ได้นะแต่ถ้าดาว rate อื่นนะครับดาว 15 20 25 อย่างเงี้ยมันพอไปได้ก็ปรึกษากันดูมีทางออกให้
เดี๋ยวลองปรึกษาแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับวันนี้ประมาณนี้
โอเค ยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับส่วนของคุณเหลียงนะครับ
อาเหลียงพาทัวร์ครับ
ยังไงนะครับถ้าใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดหัวใจให้เรา3คนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดแคมเปญใหม่ๆและคลิปถัดๆไปนะครับรอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ